หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โรคเรื้อรังที่เพิ่มมากขึ้นในทุกช่วงอายุ โดยเฉพาะหนุ่มสาววัยทำงาน ช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สาเหตุอาจมาจากการทำงานที่เคร่งเครียด ส่งผลให้ร่างกายเกิดการอ่อนล้า และเสื่อมสภาพลงไป ถ้าทิ้งไว้นานเส้นประสาทจะไม่ทำงานได้ อาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
สวัสดีค่ะ ปวีณรัตน์ กีรติศาสตร์ค่ะ ก็เปิดร้านขายอาหารอยู่แถวตลาดบางบอน เอ่อ ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง กระดูกทับเส้น แล้วก็กระเพาะอาหารไม่ดี ก็เลยไปหาคุณหมอนะคะ ไปตรวจสุขภาพ ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่ากระเพาะอาหารของเราไม่ดี ทานอาหารตรงเวลาไหม แล้วก็ รู้สึกว่าไตก็ไม่ดี ตับก็ไม่ดี เป็นเส้นเลือดตีบ แล้วก็ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ปวดกระดูกอยู่ตลอดเวลา เวลานอนน่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเราเป็นกระดูกทับเส้น เอ่อ ให้เราอ่ะต้องผ่าตัด ถ้าไม่ผ่าตัดน่ะ อาจจะอนาคตอาจจะเดินไม่ได้ แต่ว่าการผ่าตัดคุณหมอก็บอกว่าให้เราเหมือนกับมันเสี่ยงตรงที่ว่าอาจจะผ่าตัดแล้วเดินได้ หรือเดินไม่ได้ก็ ห้าสิบห้าสิบ มีอยู่วันหนึ่งพี่สาวโทรมานะคะ โทรมาคุยกับเรา ซึ่งเราไม่ได้เจอกันนาน เขาก็ทำธุรกิจของเขาไป อันนี้เราไม่มีแรงพูด เพราะตอนนั้นน่ะลิ้นเราเริ่มแข็ง แล้วก็ตาเริ่มรู้สึกว่าพร่ามัว มองอะไรก็ไม่ค่อยชัดเจน แม้กระทั่งใส่แว่นก็ยังมองไม่ชัด พี่บอกเป็นอะไร ทำไมพูดแล้วเหมือนคนไม่มีเสียง เราก็บอกไม่รู้ เราเหมือนคนเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ไม่มีแรง แม้กระทั่งทานข้าวก็ทานไม่ลง ก็พี่สาวก็เลยมาแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินนะคะ ซึ่งพี่บอกว่าเขาเอาไปให้แฟนเขาทานจากที่ไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ปรากฏว่าหลังจากทานแล้วแฟนเขาดีขึ้น ตัวดิฉันก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะดีเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเราไม่อยากรักษาในเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบัน ก็ฟังจากคนนู้นคนนี้ว่าทานแล้วดี เราก็เลยลองซื้อไปรับประทานดูนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เรารู้สึกได้นะคะ พอเราทานไปแล้วเรานอนหลับสบายมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลาย แล้วก็เหงื่อออกมาเยอะมาก เหมือนคนไปออกกำลังกายมานะคะ เรารู้สึกว่าเดินเหินขาที่หนักๆ รู้สึกว่าก้าวไม่ค่อยออก นี่ทำไมมันก้าวคล่องขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทานอาหารได้ รู้สึกเลยว่าตัวเองอารมณ์ดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น โห เรารู้สึกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเรารู้สึกว่ามัน มัน มันแฮปปี้มาก หลังจากที่เรากินนะคะ เราก็เลยทานมาเรื่อยๆ ทานมาตลอดนะคะ แล้วจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงกระดูกทับเส้น ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ นอนไม่หลับ มัน มันหายหมดแล้วอะนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ จนณปัจจุบันนี้เวลาไปไหนคนจะถามว่า เออ ทำไมดูหน้าเด็กลง ไปทำอะไรมานะคะ ไปร้อยไหมมาเหรอ หรืออะไร เราบอก อืม ไม่ใช่ค่ะ ก็ทานเซอร์นิตินนี่แหละที่ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเราก็ถือว่าถ้าอายุ ห้าสิบ ปี หน้าตาแบบนี้นะคะ ถือว่าอ่อนกว่าอายุจริงนะคะ คนมักจะบอกว่าอายุ สามสิบ ต้นๆนะคะ เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกับคำชมของคนอื่นนะคะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ